ตัวบอกว่าผมเปลี่ยนอีก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปากทางเข้าบ้านบ่าวนาสารคาม เพิ่นแม่อุดหนุนพี่น้องเพิ่นถึงแล้วร้านอาหารครัวริมทาง ร้านอาหารครัวริมทาง เชฟต้นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นร้านครัวเชฟต้นครับ ร้านเพื่อนรุ่นน้องตั้งแต่เรียนนู่นแหละ น้องปีหนึ่งครับผมพามาชมร้านบรรยากาศ
ไปเราไปชมบรรยากาศที่ร้านกันค่ะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พากันมาแต่ไหน
มาจากขอนแก่นครับ
มาตาบ้านไปชมบรรยากาศที่ร้านนะคะ
กำลังถ่าย YouTube
ร้านริมทางที่นี่ดูเจริญเนาะ
ครับ
ทำไมถึงรถเยอะจังเลย
ทางผ่านไปกรุงเทพครับ
เขาใช้เส้นนี้เหรอ ไปเส้นนี้ไปที่ไหนบ้าง
ถ้ามา ส่วนใหญ่ถ้ามาจาก ฝั่งลาวก็จะติดอยู่ จังหวัดอะไรนะเขาผ่านมามุกดาหาร
มุกดาหาร
เขมราฐทางนู้นแหละ
อ๋อใช้เส้นทางนี้หมดเลยนะคะ
กรุงเทพเจียมโขงประมาณนี้แหละ
ขายยังจ้า
ขายน้ำปั้น
มีน้ำอะไรบ้าง
ไปซื้อซอยกันนะ
เพิ่นมาซื้อน้ำไปขายเพิ่นก่อนบ่าวน่าจะพาไปรีวิวครัวเชฟต้นนะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ ดูสะอาดสะอ้านดีนะคะบ่าวน่าสั่งอะไร
อยู่ที่พิกัดอยู่ที่บ้านเราครับปากทางบ้านเราครับ ตำบลเม็กดำอยู่ทางผ่านไปนี่แหละครับ
วัดพระเจ้าใหญ่ใช่ไหม
พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ ครับผม ได้ชุดที่หนึ่งที่ไทย
ถ่ายคลิป
อ๋อ ครับผมถ้าผ่านมาก็แวะได้นะครับถ้าผ่านมาทางนี้ครับ
อ้าวนั้นทำไมมีตุ๊กตามีรูปปั้นเยอะเลยปกติ
ดูด้านนู้นก่อนได้ครับ
เพิ่นเป็นล้านบ่
ครับ วางขายครับวางขาย
พังขายอย่างก็พังแล้ว
ไม่ขายดิ ของไปขายนี่
มีควายด้วยค่ะมีนกด้วยค่ะ เพิ่นว่างขาย ลมพัดบ่ วาอยู่
โหลมพัดลมพัด
ลมพัดห่างหมดแล้ว บอกเพิ่นว่าเอาองค์ปู่นางมาบูชาแน่น่ะลมพัดแล้ว นี่นะคะบ่าวนัทสั่งอะไร
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับนะคะแล้วก็สุกี้นะคะ
ลูกค้าหลายตัว
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะพี่โป้อย่าออกไปลูกนะคะเรา
รถเก็บขาย
ไปดูที่ช่องบ่าวนัทสารคามนะจ๊ะอันนี้คือถ่ายคลิปแล้วก็ลงช่องบ่าวนัทสารคามนะคะ แล้วก็ไปแชร์ด้วยพี่โป้มานี่ลูกบรรยากาศของร้านก็นะคะร่มรื่นนะคะ สะอาดสะอ้านสบายตานะคะบ้านนานกับน้องเคซี่นะคะเลือกที่นั่งเป็นร่มไม้นะคะ
อ๋อประมาณวันนี้อะไร
พาไปร้านน้ำหน่อย
ยังไปหา ยังไปหาเรียนน้ำเนี่ยนั่นกาแฟ
หรือ แล้วก็เว้าไปไหม
ใครก็เอาเก่งเนาะ
เราเว้าทำไม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนี่
ปากทางบ้านเราครับผม
อย่าเขามาไก่ปะนั่น
ลบสร้างคน
ยับไปแล้วก็เว้า
ปากทางบ้านเราครับบ้านผมเองครับผม บ้านน้องนัดเองครับ
อันนี้ลงช่องเธอนะเธอก็ต้องเป็นคนพูดสิ เธอสั่งเบียร์แล้วฉันจะเอาน้ำของฉันเองนะคะ
อ๋อน้ำอะไรครับ
เขากล้องน้ำนะเขากล้องน้ำนะน้ำแข็งอย่าเขากล้องน้ำ
จ้า
ผู้ใดยืนยังผู้สาวคนน่ะ
เอาน้ำสับปะรดนะคะ
เออ หลักครั้งว่าเรายืนยังผู้สาวเบิ่งน้ำแข็งธนวัฒน์อย่าเขากล้องน้ำ
น้ำแข็งตาอะไรครับ
สนับสนุนโดยน้ำแข็งธนวันนะคะ
ธนวัฒน์
ธนวันนะครับ 0879576650 ครับผม
ติดตามช่องบ่าวนัทสารคามด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณ
<laughs> ครับ
สมาเจอกันครับ
ครับ
ปีโป้ปีโป้ปีโป้
โอ้หลายลืมหอดเอาเงิน
<laughs>
ได้เขากล้องลืมหอดเอา
ไป1 2 3 1 2 3โอเคฮัลโหล นะคะ บ่าวนัทสารคามพามาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมบ้านมายามบ้านสาวนาสารคามจ้ะ
แต่เราบอกอยู่ว่ามันขายเบิด
ฮะ
เราบอกอยู่มันนั้นบ่ได้แวะมากินตะเกียหันดอก
ขายดีไหมคะ
บ่ปานใดจ้า
หรออย่าลืมเข้าไปแชร์ช่องบ่าวนัทสารคามนะคะ
เปิดกล้อง YouTube
อันนี้จะลงช่องบ่าวนัทนะคะ
กำลังเปิดใหม่ครับ มันกำลังเฮ็ดใหม่ครับสีใส่ของใด
เส้นทางปากทางเข้าบ้านน้องนัทสารคามนะคะจะเป็นทางที่ ประชาชนนะคะเพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพไปมุกดาหารไปฝั่งโขง จะใช้เส้นทางนี้จะสะดวกสบายเส้นทางก็จะเป็น8เลนนะคะมาจากกรุงเทพสะดวกสบายนะคะจะเห็นความเจริญสองฝั่งข้างทางมีร้านค้ามากมายเลยนะคะปีโป้ลงไปยังหันลงไปยังหัน เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินปะเราไปดูที่ร้านอาหารร้านริมทางเซฟยันนะคะจ้าเดี๋ยวเอามาเสิร์ฟไม่ได้ปีโป้มากินน้ำมาสวัสดีค่ะ ไปเลยไปเลย มานี่มานี่เลยมานี่เร็วๆไปซูชิ เร็วเร็วเร็ว วันซูชิขึ้นรถ นะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วสุกี้มาแล้วเอานั่งแม่นั่งแม่วันซูชิ วันซูชิเร็วๆมาแล้วจ้ามาแล้วผัดกะเพราไข่ดาวนะคะแล้วก็สุกี้นะคะ
ครับผมมากินข้าวครับ กินข้าวเด้อพี่น้อง
ได้ยังกินข้าว
ข้าวเที่ยง
สวัสดีค่ะฮอดหมู่บ้านบ่าวนัทแล้วเด้อจ้าแวะกินข้าวก่อน
มันปลาเลย
ไม่มี
เอาเลยครับ แบบดูบ่ต้องใส่ คนเอาไปนอนนึงจับ จับจับ
สั่งสุกี้แยกน้ำ ครับเดี๋ยว สั่งมา เราพี่น้ำป่ามานำแซ่บจ้า
มาครับมากินข้าวด้วยครับ
จบคลิปนะ จบคลิปด้วย
ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เอาไหม